วันนี้เราอยู่กับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับ เป็นรุ่นน่าสนใจในงบ หกพัน กว่าบาท ได้ความบางเพียง หกจุดแปด มิลลิเมตร จอสวย AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สเปคแรงใช้งานได้ดีนะครับ Helio จี หนึ่งร้อย ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ได้มาตรฐาน ที ยู วี โฟร์ เอ็น ซี นะครับ ใช้งานลื่นไหลถึง ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ แถมลำโพงคู่จาก เจ บี แอล มีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ก็เรียกว่าสเปคเนี่ยครบครันเลย
มาดูหน้าจอกันครับ รุ่นนี้มากับจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว จะเห็นว่าเรื่องของการแสดงผลเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับ ทั้งเรื่องของความคมชัดความสว่างนะครับ สามารถทัชสกรีนอะไรต่างๆ ได้ลื่นไหลนะครับ เวลาเราเล่นเกมก็สามารถเล่นได้ดีนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติเลย
panel เป็นกระจก Corning Gorilla Glass นะครับ มีความทนทานสูงมากต่อรอยขีดข่วน สามารถเอากุญแจขูดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นรอยนะครับ รองรับแรงกระแทกได้ดีซะด้วยนะ และที่สำคัญคือสามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นจอ AMOLED นั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือสามารถทัชสกรีนนะครับ รวมถึงสแกนนิ้วเมื่อจอเปียกได้ด้วยนะครับ อันนี้ทดสอบแล้วใช้งานได้จริงครับ ทัชสกรีนได้แบบลื่นไหลตามปกติเลย เช่นเดียวกับตอนนิ้วมันนิ้วเปรอะนะครับ สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ panel เขาดีจริง เรื่องความบางเนี่ยเขาบางเพียง หกจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้น
น่าจะบางที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วนะครับสำหรับมือถือ Infinix เอง อย่างไรก็ดีเรื่องของลำโพงคู่เขายังคงใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งล่างทั้งบนนะครับ และเป็นลำโพงคู่ที่จูนโดย เจ บี แอล เช่นเคยด้วยนะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยก็สวยงามทีเดียวนะ ถือว่าเรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสีด้วยกัน กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็เบสิกนะ แล้วต้องบอกว่านูนจากตัวเครื่องนิดเดียวนั่นเองนะครับ เพราะตัวนี้เขาดีไซน์ค่อนข้างดีนะ ผมว่าดีทีเดียวนะครับ เหมาะกับการพกพาใช้งานทั่วไปใส่เคสก็ไม่รู้สึกว่าหนาจนเกินไปครับ หน้าระบบมากับ Android สิบสี่ ครอบด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่จุดห้า นั่นเองนะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับ Infinix ที่เราคุ้นเคยกันดีนะ ก็คือมีหน้า widget อะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ เรื่องแอปพลิเคชันเสริมมีติดเครื่องมาพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ดีคุณก็สามารถลงแอปพลิเคชันเสริมผ่าน Play Store ได้ตามปกตินะครับ จะเป็นโซเชียลเป็นแอปอะไรต่างๆ เป๋าตังธนาคารรองรับหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ก็จะเหมือนเดิมนะแล้วจะมีออยู่ด้านบนเนี่ยตามนี้เลยก็คือมีอะไรต่างๆ มันจะ push มาเรื่อยๆนะครับ เรื่องของความจุเขาให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็เรื่องของ แรมเนี่ยให้มา แปด กิก สามารถ extend ได้อีก แปด กิก เป็น สิบหก กิกนะครับสำหรับใครที่ใช้งานหนักหน่อยก็สามารถเปิดตัวนี้ได้หรือปิดทิ้งไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็รองรับ สี่จี พื้นฐานเลยนะครับ สอง ซิม แล้วก็มีการเชื่อมต่ออื่นอย่าง เอ็น เอฟ ซี เครื่องบางขนาดนี้เขาก็ยังใส่มาให้นะสำหรับการเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับ แต่งต่างๆนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน Infinix เอ ไอ ที่เขาใส่มานะครับ อย่าง เอ ไอ Wallpaper อย่าง Generative Based on Image ก็คือการแบบ Generative จาก เอ ไอ นั่นเองนะครับ เขาจะมีให้เลือกอยู่ สี่ธีมหลักๆนะครับอ่ะผมลองเลือก American Comic แล้วกันนะครับอ่ะลองใส่หน้าเซลฟี่เข้าไปนี่ มันก็จะทำการ generate ให้นะครับ จากรูปที่เราอัปโหลดไปนั่นเอง แล้วก็มีธีมมี wallpaper ให้โหลดตามปกตินะครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Store นะ ผมว่าก็โอเคนะ และส่วนใหญ่อะเขาใช้ฟรีด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้ขายคอนเทนต์อะไรเป็นหลักนะ ชอบอะไรก็เข้ามาโหลดได้ครับโดยรุ่นนี้ก็มีลูกเล่นหลากหลายนะครับ อย่าง Dynamic Bar ก็คือการแจ้งเตือนเป็นแบบแคปซูลนะครับ ก็จะขึ้นด้านบนแบบนี้ เราก็ตั้งค่าได้นะว่าเอาเวลาเราเสียบชาร์จ หรือมีคนโทรเข้าอะไรเงี้ย มันก็จะมีโชว์ด้านบนเล็กๆกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Smart Panel ที่อยู่ด้านข้างนี่ ก็จะเป็นแอปแถบปุ่มลัดนะครับ ที่สามารถตั้งค่าได้ว่า เอ้ย เราจะเอาแอปอะไรมาใส่โดยที่ไม่ต้องไปค้นหาในเมนูหลักนั่นเองนะครับแล้วก็มีแอปโคลนด้วยนะครับ แอปโคลนสำหรับใครที่ on Facebook ไอ จี หรือ Messenger หลายๆ ไอ ดี ก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแอปโซเชียลนะครับที่รองรับนะ แล้วก็มีเรื่องของการแบบปาดขึ้นปาดลงต่างๆ
กล้องหลักมากับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อม Depth Sensor นะครับ การใช้งานต่างๆก็ basic เลยครับ เหมาะกับการถ่ายงานทั่วไปนะครับ ถ่ายลงโซเชียลต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆนี่ก็ครบนะครับ จะเป็นถ่ายคนถ่ายวิดีโอถ่ายกลางคืนก็มี แล้วก็มีโหมดฟิล์มสำหรับทำ Vlog ด้วย
รุ่นนี้ test AnTuTu ได้ประมาณ สี่แสน กว่านะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะ โดยรุ่นนี้ใช้ชิป Helio จี หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ส่วน Storage เนี่ยใช้มาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดสอง
ตัวรุ่นนี้มากับ X-Boost เป็นตัวจัดการประสิทธิภาพการเล่นเกมการเชื่อมต่อนะครับ สามารถเปิด Pop Up แอประหว่างเล่นเกมได้ด้วย ที่น่าสนใจคือเขาปลดล็อก Free Fire เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ สามารถเล่นได้แบบ smooth สุดๆไปเลย น่าสนใจคือระบบ X-Boost นะเป็นตัวจัดการประสิทธิภาพเกม การเชื่อมต่อและ Pop Up แอปเปิดแอประหว่างเล่นเกมได้เลยโดยรุ่นนี้เนี่ยปลดล็อก Free Fire เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยโคตร smooth เลยนะ แล้วก็รองรับระบบชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ครับ รองรับ Hyper Charge ที่สามารถชาร์จ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ยี่สิบหก นาที สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นการชาร์จแบบปกติ Low Temp นะครับ ก็คือชาร์จไปเรื่อยๆ มันจะไม่ร้อนครับ Smart ก็คือชาร์จปกติและชาร์จ Hyper ที่ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์เต็ม max เลยนะครับ ก็คือชาร์จเร็ว รองรับ bypass charge ด้วยนะ โดยรวม Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจครับ ในงบประมาณ หกพัน บวกลบนะครับ ได้บอดี้ที่บางเฉียบบางจริงๆนะครับ บางที่สุดในตลาดและทนทานด้วยกระจก Gorilla Glass นะครับ รองรับแรงขีดข่วนแรงกระแทกได้ดี สเปคดีครับ Helio จี หนึ่งร้อย RAM สูงสุดที่ สิบหก กิก เป็น แปดบวกแปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก ลำโพงคู่ เจ บี แอล นะครับ สามารถใช้งานได้ลื่นไหลตามมาตรฐาน ที ยู วี Fluency รองรับการชาร์จ Hyper สามสิบสาม วัตต์ชาร์จบายพาสได้ โอ้โห ฟีเจอร์เยอะขนาดนี้เนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูกัน โดยราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และโปรเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ของแถมครบเลยนะครับ ของแถมมีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ก็เป็น Gift Box Infinix Hot ห้าสิบ Pro Series Gift Box ด้านในมีร่มพับและก็พัดลมให้รวมถึง
สิทธิ์ลุ้นรับไอเทม Free Fire มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
นอกจากนี้ก็มี Infinix Hot ห้าสิบ Pro นะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก ใช้ชิป Helio จี หนึ่งร้อย RAM แปด ที่ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ใช้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บางเพียง เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ราคาย่อมเยาวกว่าเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ Infinix Hot ห้าสิบ ไอ เป็นรุ่นราคาประหยัดครับ เพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมากๆเลย วางจำหน่ายพร้อมกันทั้ง สี่ รุ่นเลยนะครับ สำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ Series นะครับ ทั้งช่องทางจำหน่าย Banana ที จี Jaymart IT City ออนไลน์มี TikTok Shop Lazada และ Shopee ครับ